สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน พบกับเซลล์จืดเซลล์สายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน มาพบกับรีวิวแบบละเอียดยิบ ซึ่งรุ่นที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้จะเป็น Triton Double Cab Plus 2.4 GT Premium หรือจะพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆก็คือ Triton ตัวท็อปนั่นเองสำหรับเจ้า Triton ตัวท็อปตัวนี้จะมีออปชันพิเศษอะไรบ้าง เหนือกว่ารุ่นธรรมดายังไง หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ แน่นอนครับสำหรับ Mitsubishi ยุคใหม่จะใช้แนวทางการดีไซน์เป็นแบบเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือเป็นแบบ Dynamic Shield มองเห็นหน้าไกลๆนี่รู้เลยว่านี่คือ Mitsubishi อย่างแน่นอน ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 MIVEC Clean Diesel VG Turbo Intercooler 181 แรงม้า ที่มีจุดเด่นในเรื่องของเสื้อสูบและฝาสูบทำจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งบล็อก ให้น้ำหนักเบา ระบายความร้อนได้เร็ว มาพร้อมวาล์วแปรผันอัจฉริยะ MIVEC ที่ให้แรงบิดในรอบต่ำและแรงม้าในรอบสูง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มาพร้อม Sport Mode ช่วยให้เราสามารถ shift เกียร์ได้ด้วยตัวเองตามใจชอบ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi LED Projector พร้อมไฟ Daylight แบบ LED ซึ่งแน่นอนหลอด LED จะให้ความสว่างที่สูงมาก ความร้อนน้อยกินไฟต่ำ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน มาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ที่คอยเปิดปิดไฟสูงให้โดยอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าโดยอัตโนมัติ เมื่อแสงสว่างไม่เพียงพอ ที่บริเวณกันชนหน้าจะถูกติดตั้งกล้องมองภาพด้านหน้าทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคัน ซึ่งจะให้มุมมองแบบ 360 องศาแบบ Bird Eye View Triton รุ่นนี้มีระบบ UMS ระบบจะทำงานโดยใช้คลื่นอัลตราโซนิกทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ตรวจจับวัตถุในระยะไม่เกิน 4 เมตร หากมีวัตถุอยู่ด้านหน้าและด้านหลัง ระบบจะช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ให้ชั่วขณะเมื่อเราเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ช่วยให้ปลอดภัยในขณะเผลอเข้าเกียร์ผิดได้เป็นอย่างดี ที่บริเวณกระจกจะมีกล้องพร้อมอินฟราเรดเซนเซอร์เพื่อใช้ในการวัดระยะห่างระหว่างรถของเรากับรถคันข้างหน้า พร้อมตรวจจับมนุษย์ในระบบ FCM หากระบบพบว่ามีความเสี่ยงที่จะไปชนรถคันข้างหน้า หรือเสี่ยงที่จะชนมนุษย์ที่เดินข้ามถนน ระบบจะแจ้งเตือนพร้อมช่วยชะลอความเร็วให้อัตโนมัติ รวมไปถึงการเสริมแรงเบรกไว้รอ เพื่อช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงในขณะที่เราตัดสินใจเบรก เบรกได้อย่างปลอดภัยยิ่งกว่า โดยระบบเบรกถึง 3 ระบบ ได้แก่ ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน สามารถควบคุมรถได้แม้ในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น ทำงานคู่กับระบบเสริมแรงเบรก BA ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงในขณะเบรกฉุกเฉิน รวมไปถึงระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก EBD ช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกไปยังล้อที่ต้องการมากที่สุดอิสระทั้ง 4 ล้อ ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงแม้ขณะบรรทุกหนัก รุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด 265/60 R18 ล้อแม็กซ์ลายสปอร์ตสี two-tone ขนาด 18 นิ้ว ที่ให้ทั้งความสวยและความแข็งแกร่งทนทาน กระจกมองข้างแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED พร้อมติดตั้งกล้องมองภาพรอบคันที่บริเวณใต้กระจกนี้ ซึ่งกระจกมองข้างตัวนี้จะปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติทุกครั้งที่เราล็อกรถ และจะกางออกโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราปลดล็อกรถ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งเลยของเจ้าตัวไทรทัน 4 ประตูทุกรุ่นนะครับ ก็คือห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะมีความยาวเป็นพิเศษ ยาวจนไปเกยล้อหลัง ส่งผลให้ห้องโดยสารมีความกว้างขวางมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเบาะหลังจะมีความลาดเอียง ช่วยให้นั่งสบายและลดความเมื่อยล้าในขณะเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี ในส่วนของบันไดข้างก็ยาวเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน ยาวตั้งแต่ล้อหน้าจรดล้อหลังเลยทีเดียวนะครับ มาชมความหล่อของด้านหลังกันบ้างนะครับ กันชนท้ายออกแบบมาให้เป็นแบบขั้นบันได สามารถก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED กล้องหลังเป็นแบบซ่อนรูปที่บริเวณมือเปิดฝาท้าย เข้ากันได้ดีกับมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียม และเหนือชั้นกว่าด้วยไฟท้ายแบบสเปกตรัม LED เป็นแบบท่อนำแสงที่ให้ความหรูหรา สวยงาม และโดดเด่นมากกว่าที่เคย และเหนือกว่าด้วยสปอยเลอร์หลัง ช่วยสร้างแรงกดอากาศที่บริเวณท้ายรถในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ปลอดภัยยิ่งกว่าด้วยระบบ RCTA ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านขณะถอยหลังออกจากช่องจอด เหนือกว่าด้วยระบบ Push Start และ Smart Entry ทำงานร่วมกับระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer ระบบจะทำการสอบถามรหัสจากกุญแจอัจฉริยะ KOS ทุกครั้งที่ต้องการปลดล็อกประตูหรือสตาร์ทรถ ช่วยสร้างความอุ่นใจได้อีกระดับหนึ่ง สำหรับระบบ Active Safety รถคันนี้จะประกอบไปด้วยระบบ ASTC ซึ่งประกอบไปด้วยระบบ ASC ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวในขณะเข้าโค้ง และระบบ TCL หรือ Traction Control ช่วยป้องกันการลื่นไถลแม้ขับรถในขณะฝนตกหนักหรือถนนลื่น รวมไปถึงระบบ HSA ที่ช่วยป้องกันรถไหลในขณะออกตัวบนทางลาดชัน มาพร้อมกับระบบเตือนจุดอับสายตา BSW ช่วยป้องกันอุบัติเหตุในขณะเปลี่ยนเลน ทำงานประสานกันกับถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง จะพูดได้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ PAJERO มีระบบความปลอดภัยยังไง รถไทรทันตัวท็อปคันนี้ก็มีไม่แพ้กัน พวงมาลัย power แบบ 4 ก้าน ยกออกมาจาก PAJERO Sport เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถ control เครื่องเสียงได้ เปิดกล้องรอบคันได้ และเหนือกว่าด้วยระบบ Cruise Control หน้าจอ MID ขนาดใหญ่ให้สีสันที่สวยงาม ชัดเจน มาพร้อมกับจอ TFT ตรงกลาง เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แอร์เป็นแบบ แอร์ดิจิตอลพร้อมระบบออโต้ และพิเศษกว่าด้วยระบบฮีตเตอร์ ช่วยให้การขับรถหน้าหนาวในเวลากลางคืนเป็นไปได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด และเคล็ดลับในการทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านล้านเปอร์เซ็นต์ แตะที่ลิงก์ข้างบนเอาไว้ก่อน แล้วจะมี list วิดีโออยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบ แล้วค่อยกลับมาเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ช่วยลดปัญหาไฟสูงจากรถคันข้างหลังแยงตาได้เป็นอย่างดี รุ่นนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำ เจาะรูระบายความชื้น พร้อมระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เฉพาะฝั่งคนขับ ปีกด้านข้างโอบกระชับมากเป็นพิเศษ ช่วยให้นั่งสบาย ลดความเมื่อยล้าในขณะเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี และพิเศษกว่าด้วยพัดลมหมุนเวียนอากาศภายในห้องโดยสาร ช่วยให้อากาศภายในห้องโดยสารเย็นสบายตลอดการเดินทาง ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่าความเย็นที่ถูกกระจายมา จะตกกระทบบริเวณลำตัวและใบหน้าของผู้โดยสารได้อย่างพอดิบพอดี นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของไทรทันเลยนะครับ ที่พักแขนของคนขับจะมีช่องสำหรับวางมือถือได้จำนวนหลายเครื่อง มาพร้อมช่องชาร์จมือถือแบบ USB จำนวน 2 เครื่องพร้อมกัน จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง 2 แอมป์ และสิ่งที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ จะมีที่พักแขนตรงกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่องวางแก้วน้ำจำนวน 2 ใบ สามารถพับเก็บได้กรณีที่เราต้องการนั่ง 3 คนพร้อมกัน หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ กรุณากดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์จืดด้วยนะครับ หากสนใจรุ่นนี้อย่าเกรงใจนะครับ รีบโทรหาเซลล์จืดได้เลย 084-516-4583 ID Line niwat-kk ผมมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถทั่วภาคอีสานนะครับ สำหรับไทรทันรุ่นนี้จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 สี ได้แก่ สีส้ม สีดำ สีขาวเพชร สีเทาเข้ม และสีบรอนซ์เงิน ชอบสีไหนเลือกได้ตามใจ FC เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ